หากคุณกำลังมองหาเครื่องชงที่มีคุณภาพและความคุ้มค่าสำหรับร้านกาแฟของคุณอยู่แล้วก็ Bluekoff ขอแนะนำ SIME CO03 Neo E61 แบบ 2 หัวกรุ๊ปเครื่องชงที่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับการชงกาแฟ ด้วยฟังก์ชันและดีไซน์ที่เหนือชั้น เครื่องชงมาพร้อม Barista Light และไฟรอบเครื่องที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและความสะดวกสบายในการใช้งานที่มากยิ่งขึ้น Digital Display ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ช่วยให้คุณตรวจสอบสถานะการสกัดและควบคุมการตั้งค่าได้อย่างสะดวกสบาย ถาดรองน้ำทิ้งสามารถปรับระดับความสูงได้ ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะใช้แก้วขนาดไหนก็ตาม พร้อมสัมผัสประสบการณ์การสกัดด้วยหัวชง E61 ที่ช่วยพรมน้ำก่อนการสกัดให้ช็อตกาแฟของคุณมีรสชาติเข้มข้น และกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น คันโยก steam ที่โยกสั่งการได้ 8 ทิศทาง ทำให้การ steam นมเป็นเรื่องง่าย เหมาะกับบาริสต้ามือใหม่สุดๆ อีกทั้งยังเคลือบด้วยวัสดุโครเมียม ดูดี สวยงาม มีระดับ และไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน กับการ steam แบบ Cool Touch เพราะทำจากวัสดุคุณภาพสูง จับได้อย่างมั่นใจ ไม่ร้อนมือ steam นมได้ง่าย และปลอดภัย และเพื่อความสมบูรณ์แบบในการบดกาแฟ Bluekoff ขอแนะนำ Marcab MI40 Touch Grinder ด้วยระบบ Micromatic แบบ Stepless คุณสามารถปรับความละเอียดของการบดได้อย่างละเอียดและแม่นยำ ระบบล็อกก้านชง Hands Free ให้คุณทำงานสะดวกมากขึ้น โดยไม่ต้องถือก้านชง พร้อมไฟ LED ปรับระดับความสว่างได้ ช่วยให้มองเห็นผงกาแฟได้ชัดเจนทุกการบด คมชัดในทุกมุมมอง ควบคุมการทำงานได้ง่ายดายด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 3.5 นิ้ว ตั้งค่าโปรแกรมการบดได้ถึง 4 โหมด หรือจะกดบดด้วยตัวเองก็ทำได้ SIME CO03 Neo E61 ที่มาพร้อมระบบตั้งค่าน้ำในการสกัดกาแฟและน้ำร้อนได้อัตโนมัติ ช่วยให้คุณเตรียมเครื่องดื่มอื่นๆ ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องคอยเฝ้า หม้อต้มขนาด 12 ลิตร กับระบบแลกเปลี่ยนความร้อน ช่วยให้คุณชงกาแฟและ steam นมได้อย่างต่อเนื่องไม่สะดุดตลอดทั้งวัน และเพื่อความสะดวกในการใช้งานเครื่องชง SIME CO03 Neo E61 มีระบบล้างหัวชงอัตโนมัติ ช่วยให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่ายดาย โปรโมชั่นพิเศษ เมื่อสั่งซื้อเครื่องชงรุ่น SIME CO03 Neo E61 แบบ 2 หัวกรุ๊ปพร้อมเครื่องบด Marcab MI40 Touch Grinder จากปกติราคา 196,000 บาท เหลือเพียง 167,000 บาท รับส่วนลดสูงสุดถึง 29,000 บาท ยังไม่หมดแค่นั้น รับฟรีของแถมมากกว่า 10 รายการ มูลค่ารวมทั้งหมด 27,000 บาท หากสนใจ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่านทุกช่องทางของ Bluekoff